ค่ะ ท่านที่สองค่ะคุณบุญยงนิธิอภิญญา
นิธิป่อเต็กตึ๊งได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 ได้นำรถจักรยานค่าพาหนะโรงเรียนละ 2,000 บาท รวมคิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 165,950 บาท
ขอบคุณนายแพทย์วรศักดิ์ ศักดิ์ศรีนุกูลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ถานที่คอยประสานงานแล้วก็เป็น มูลนิธิเหมือนกันชุมชนในจังหวัดบุรีรัมย์ก็ท้ายนี้โอกาส
ด้านการถ่ายภาพนะครับ ด้านหลังสิ่งของนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ และลำดับถัดไป
จักรยานให้กับ เด็ก นักเรียนของจังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ของ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง
ขึ้นกล่าวถึงรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการขอกราบเรียนเชิญครับ ราชการจังหวัดนะครับ คุณปิยะปิจนำนะครับกล่าวรับรายงาน
นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ คุณมั่นคงพงษ์พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่าน คณะเกงจู ผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาวสุภาสมบัติเจริญไทย หัวหน้าแผนกส่งเสริมการศึกษาและ
รับมอบจักรยานในวันนี้ครับขอขอบคุณครับ
นะคะ ได้ดำเนินการโครงการรถจักรยานเพื่อน้องสัญจรมาตั้ง
หลายปีแล้วปีนี้เป็นปีที่5นะครับบุรีรัมย์ก็ได้เป็นปีที่2มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับก็ได้ นำโอกาสนี้มามอบ
ด้านบรรเทาสาธารณภัย มีหน่วยงานในสังกัดได้แก่โรงพยาบาลหัวเฉียวบุรีรัมย์ท่านปิยะ ปิจนำนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นพิธา
เชิญคุณปิยะปิจนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้เปิดหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับขอกราบเรียนเชิญครับ คุณครูนะครับ เรียบร้อยครับก็เป็น อันเสร็จสิ้นนะครับพิธีการที่อยู่บริเวณจักรยานนะครับ ตรงตะกร้านะครับ เข้าประจำที่จักรยานของตัวเองได้เลยนะครับ เรียนบ้านโนนพาลัยรถมาหรือยังครับ กำลังมานะครับเต็กตึงนะครับ
ไปเลยวนเลยวนเลย อะไรเลย มีเป็นไหมเนี่ย
อันนี้โรงเรียนบ้านนนทลัยมีรถมากี่คันครับ เคลื่อนรถขึ้นรถนะครับ อันนี้คุณครูอยู่นะครับโรงเรียน บอลหนึ่งลูกนะครับ ลูกบาสหนึ่งลูกลูกวอลเลย์หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็กรวย
เอ้ยนี่ขึ้นรถเนี่ย
สำหรับโครงการจักรยานเพื่อน้องสัญจรนะคะ ซึ่งในปี 67 เนี้ยเราได้ดำเนินการมาถึงเป็นปีที่ 5 แล้ว ก็เราก็จะมอบรถจักรยานให้กับโรงเรียนนะคะ หน้ากากอนามัย อุปกรณ์กีฬา จักรยานที่เราให้เนี่ยค่ะ เรามอบให้กับโรงเรียนเพื่อให้โรงเรียนได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับในการยืมเรียนของเด็กนักเรียนนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาค่าพาหนะของผู้ปกครอง แล้วก็ให้เด็กนักเรียนได้รู้จักเรียนรู้กฎจราจร แล้วก็รักษาสาธารณสมบัติร่วมกันค่ะ ซึ่งในปีงบประมาณ 2567 นี้นะคะ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งก็ได้นำงบประมาณประมาณ 3 ล้านกว่านะคะ เพื่อนำมามอบจักรยานให้กับโรงเรียนในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน รวมทั้งสิ้น 100 โรงเรียนค่ะ
มองว่าเด็กนักเรียนจะได้ประโยชน์ยังไงครับ
สำหรับประโยชน์นะคะที่เด็กๆจะได้รับนะคะ นอกเหนือจากการแบ่งปันแล้วเนี่ยค่ะ เด็กนักเรียนบางคนซึ่งมีพ่อแม่ที่ฐานะยากจน แล้วก็มีบ้านอยู่ไกล รถจักรยานที่เราให้ไปเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะนำกลับไปบ้านเพื่อใช้ปั่นจักรยานไปกับโรงเรียนได้ค่ะ แล้วก็สอนให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเรียนรู้กฎจราจรด้วยค่ะ